สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมคฤหาสน์ของเรานะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่นนทรีสิบสี่นะครับจะพามาเยี่ยมชมนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือบริเวณนะครับ บริเวณข้างนอกนะครับ เป็นลานจอดรถแล้วก็เป็นสวนอังกฤษนะครับ แล้วก็อีกตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรรังนกครับทีเมทนะครับทีเมทนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าทางเข้า นะครับ นี่คือคฤหาสน์ของเราครับด้านหน้านะครับ วันนี้ นะครับ นี่ก็คือเป็นสวนนะครับ เป็นน้ำพุเป็นน้ำพุน้ำพุนะครับ อ่าน้ำพุโอเคนะครับ โอ้วันนี้บอสเราอยู่ที่โน่นนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับสวัสดีครับ